มายังอ่ะ ไปแล้วยัง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเฟซทุกคนนะครับวันนี้เราก็ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเรามาไลฟ์สดกันวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับต้อนรับวันหยุดเลยสำหรับร้านชัชวาลยานยนต์นะครับวันนี้นะครับจัดวันเดียวเท่านั้นนะครับให้กับโปรโมชั่นพิเศษอย่ารอเพื่อนๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูไลฟ์ของเรานะครับวันนี้เราอยู่ในร้านชัชวาลยานยนต์สาขาอุตรดิตถ์นะครับในตัวเมืองของเราเลยเรามีด้วยกันทั้งหมด4สาขาด้วยกันนะครับลูกค้าสามารถเลือก ซื้อรถที่สาขาไหนก็ได้นะครับ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด4สาขาสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามใหม่นะครับก็เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆนะครับ อย่ารอ เพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับวันนี้ เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับสำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นจองในไลฟ์สดนะครับเรามีโปรโมชั่นของแถมไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหม้อเตาปิ้งย่างเราก็มีให้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เหมือน อันนี้ไลฟ์แล้วใช่ไหม ทำไมของพี่มันยังไม่ขึ้นนะ วันนี้มาเป็นกันเองนะครับเป็นกันเองด้านหน้าก็ดอกไม้สีสันสวยใสนะครับสีสันสดใส อย่ารอระบบขึ้นก่อนนะครับตอนนี้กำลังเช็ค อยู่ทดสอบอยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามีของแถมโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยนะครับด้านข้างนี่หม้อหุงข้าวนะครับใครอยากได้หม้อหุงข้าวนะครับ เตรียมจองได้เลยวันนี้นะครับแค่จองผ่านในไลฟ์นะครับจองผ่านในไลฟ์ลูกค้าจะไปออกรถวันไหนก็ได้นะครับภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ได้นะครับ จองผ่านในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูกันเลยนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับเราก็ จะมาแจกโปรโมชั่น สำหรับวันหยุดนี้นะครับ มีรถ วันนี้นะครับมีรถให้จับจอง วันนี้มีด้วยกันก็คือฟีโน่และฟีโกนะครับฟีโน่และฟีโกวันนี้ ลูกค้าที่จองรถนะครับ จองรถหรือมาซื้อรถภายในวันนี้นะครับฟีโน่และฟีโกนะครับ125 cc เหมือนกันนะครับ125 cc เหมือนกัน เราจะแถมอะไรนะครับเดี๋ยวน้องไอายหันไปดูด้านหลังเลยครับจะเป็นจักรยาน วันนี้นะครับ ฟีโน่และฟีโกนะครับเรามีจักรยานแถมให้นะครับวันนี้เอาไปให้ลูกหลานขับขี่เล่นที่บ้านได้เลยนะครับวันนี้รถจักรยาน หม้อหุงข้าวเราก็มีแถมให้นะเครื่องใช้ไฟฟ้า หม้อหุงข้าวก็มีแถมให้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ จักรยานนะครับวันนี้จักรยาน วันนี้นะครับลูกค้าก็เข้ามาออกรถเรื่อยๆนะครับวันนี้วันหยุดวันดีนะครับวันมงคลเข้ามาออกรถกับเราได้นะครับวันนี้นี่คือบรรยากาศภายในร้านของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในร้านของเราก่อนที่จะแนะนำโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆตัวแรกเราใบ้ไปแล้วนะครับฟีโน่และฟีโกนะครับแถมจักรยานวันนี้วันเดียวนะครับวันนี้วันเดียวให้ มา เรามาถึงแนวสปอร์ตของเรา แนะนำแนวสปอร์ตของเรานะครับราคานะครับราคาก็จะตามป้ายนี้เลยนะครับตัวที่จะแถมจัดหนักจัดเต็มตัวนี้เลย M slash นะครับ M slash แนวสปอร์ต M slash นะครับจะเป็นรุ่นพี่ของ MT15 ตัวนี้ ราคาจะเบากว่านิดนึง ราคาจะเบากว่านิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ ออกกับร้านนะครับเราช่วย 8,000 บาทตัวนี้ คงที่ 8,000 บาท ออกกับร้านนะครับดาวประมาณ 20,000 เท่าไหร่ 20,000 กว่าอันนี้ออกกับร้านนะครับ หรือว่าจะเป็นดาวต่ำนะครับดาวต่ำเราขอเป็นคนค้ำ2ท่านนะครับคนค้ำ2ท่านขอให้จะเป็นเจ้าบ้านหรือไม่เป็นเจ้าบ้านก็ได้นะครับคนค้ำของร้านชัชวาลยานยนต์นะครับขออาจจะได้หาไว้ถูกนะครับขออายุประมาณ25 ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นเคสกรณีเป็นเคสนะครับถ้าต่ำกว่านั้นแต่ไม่ต่ำกว่า20 ปี คนค้ำนะครับและก็ไม่เกิน60 ปีนะครับคนค้ำของเรานะครับ ถ้าเคยมีลูกค้านะครับสอบถามมาว่าถ้าอยากออกรถมอเตอร์ไซค์อยากออกรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าไม่อยากมีคนค้ำทำยังไง กรณีคันนี้เลยยกตัวอย่างคันนี้นะครับลูกค้าจะซื้อรถในราคาเท่านี้นะครับ 89,500 บาทแต่ว่าจะซื้อเป็นเงินดาวน์และก็ไม่อยากมีคนค้ำ วันนี้ลูกค้าเพียงดาวแค่ 50% ดาว 50% ของตัวรถนะครับ เราจัดให้แบบไม่มีคนค้ำไปเลย ไม่มีคนค้ำอันนี้ก็ดาวประมาณเท่าไหร่ 40,000 กว่าดาว 40,000 กว่านะครับ 50% ของตัวรถไม่ต้องมีคนค้ำ แต่วันนี้โปรโมชั่นตัวนี้ 8,000 เราแจกจริง 8,000 นะครับ 8,000 จองวันนี้ 8,000 บาทเราช่วย 8,000 บาทนะครับ ไปคันที่ 2 กันเลยดีกว่าคันที่ 2 ของเราตัวนี้ออกจะหล่อๆหน่อยครับเป็น MT15 สีน้ำเงินคันนี้ล้อนะครับเป็นล้อแม็กสี ออกน้ำเงินนะครับอมม่วงนิดนึง ตัวนี้นะครับ เป็นแนวสปอร์ตดุดันนะครับ ดูจากโครงหน้านะครับดูจากโครงหน้าตัวนี้นะครับ MT15 ดูเรทดาว MT15 นะครับ มาแล้วเรทดาวของเรา MT15 ดาวที่ 20,000 บาท 20,000 บาทครับตัวนี้ 20,000 บาท ตัวนี้ 20,000 บาทมีโปรโมชั่นอะไรน้องไอ MT15 ตอนนี้นะโปรโมชั่นกำลังอัปเดตมานะครับ MT15 ช่วย 7,000 บาท น้อยกว่า N/ นิดเดียวนะครับช่วย 7,000 บาทเท่านั้น 7,000 บาทถือว่าเยอะนะครับสมมุติลูกค้าดาวที่ 20,000 บาทดาวที่ 20,000 บาทวางเงินดาวนะครับเราช่วย 7,000 บาท 7,000 บาทครับ 7,000 บาทไม่ใช่ 2 นะครับ 7,000 บาทนะครับ ดาว 20,000 ช่วย 7,000 บาทจะเหลือดาวเพียง 13,000 บาทเท่านั้น 13,000 บาทนะครับวันนี้ คันที่ 3 กันเลย ตัวนี้นะครับแนวคลาสสิก เรามาแนวคลาสสิกราคา 91,500 บาท ราคา 91,500 บาทสำหรับ XSR นะครับ 155 cc มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ 4 สีด้วยกันที่โชว์อยู่นี้นะครับจะเป็น สีเทานะครับเป็นแนวสีเทาคลาสสิกเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้นะครับดูรถตัวจริงได้นะครับที่ร้านชัชวาลยานยนต์นะครับทุกสาขาเลยนะครับ สามารถจองได้นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆก็คือ ช่วยดาว 4,000 บาทตัวนี้ช่วยดาว 4,000 บาทนะครับโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับจะสิ้นสุดวันที่ เท่าไหร่31นะครับ31 พฤศจิกา สำหรับบางคันนะครับ31พฤศจิกา มา แนวสปอร์ตอีกหนึ่งคันแนวสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็โดนใจวัยรุ่นเลยตัวนี้จะเป็นออกเป็น ลายลิขสิทธิ์นะครับ ลายลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้ R15 R15 ครับโดนใจวัยรุ่นหลายๆท่านนะครับ น้องๆนะครับมัธยม ไม่ว่าจะเป็นเรียนอาชีวะเรียนอะไรนะครับก็สามารถ ขับขี่เท่ได้เหมือนกันนะครับแนวสปอร์ตคันนี้ มาเราจะพาไปดูรถการตลาดของเรากันรถการตลาดของเราวันนี้ขอเสนอ แกนฟิลาโน่ แกนฟิลาโน่นะครับตอนนี้ออกเยอะที่สุดแกนฟิลาโน่นะครับรถการตลาดครับ มีออกทุกวันนะครับแกนฟิลาโน่ 2020 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับอะไหล่แต่งนะครับอะไหล่แต่งแต่ยังไม่แต่งสมบูรณ์นะครับ มีอะไหล่แต่งสีดำนะครับด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัว ABS สีเทา ABS ของเราจะมีด้วยกัน2สีนะครับจะมีสีเทาและก็สีเขียวนะครับ สีเขียวจะดูหน้าบ้านเลยอยากดูรถสีเต็มๆนะครับไปดูหน้าบ้านกันเลยดีกว่า เปิดประตูผิดด้านนะครับเดี๋ยวเราพาตากล้องของเราไปหน้าบ้านของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดอีก3สีนะครับจะเป็นสีเขียว ABS สีดำและก็สีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับหน้าบ้าน ลูกค้าสนใจสีไหนสอบถามกันได้นะครับสอบถามกันได้ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามร้านรองเท้านครดาวนะครับรองเท้ามือสองนครดาวนะครับ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับแจกแถมจักรยานครับ ซื้อฟีโน่และฟีโก ฟีโน่และฟีโกนะครับวันนี้นะครับ ฟีโน่และฟีโกเราแถมจักรยานให้กันเลยนะครับ ขอปิดประตูสักครู่นะครับ มีรถแนะนำนะครับสำหรับชาวไร่ชาวสวนและชาวนานะครับตัวนี้ เหมาะแก่การลุย ลุยนาลุยสวนลุยไร่นะครับตัวนี้ เป็น ยามาฮ่าฟินนะครับยามาฮ่าฟินตัวนี้มีประกัน5ปี 50,000 โลนะครับประกัน5ปี 50,000 โลเลยสำหรับยามาฮ่าฟินนะครับ ถามว่ามีกี่สีหลายสีมากครับตัวนี้ออกมาเยอะมากหลายสีมากครับมีให้เลือกนะครับหลายสีเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้นะครับที่ร้านชัชวาลยานยนต์นะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าก็มีลูกค้ามาออกรถนะครับมาออกเรื่อยๆวันนี้เข้ามาจับจองกันได้นะครับเรามีโปรโมชั่นมีอะไรเด็ดๆนะครับที่จะเป็นส่วนลดให้ลูกค้าได้เต็มที่นะครับวันนี้วันหยุดแล้วนะครับเราจัดโปรให้เต็มที่เลยวันนี้นะครับไม่ว่าจะออกรถคันไหนด้านข้างก็จะเป็น คิวบิกนะครับก็มีรถให้นะครับสนใจชอบรถแนวไหนนะครับเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้กับทุกไฟแนนซ์นะครับ มีพี่หลายท่านนะครับสอบถามมาว่า0 บาทออกรถได้ไหมได้ครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้0 บาทนะครับ ขั้นต่ำ0 บาทเลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับ0 บาท0 บาทแท้ๆเลยแล้วก็มีเสีย490 900ดูที่รถและยี่ห้อนะครับจะเอารถรุ่นไหนนะครับ บอกเราได้นะครับ อะไรนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนนี้ช่างกำลังจะประกอบคิวบิกนะครับใกล้จะออกแล้ววันนี้นะครับคิวบิกของเราสีฟ้า ตัวนี้นะครับสีฟ้านะครับเรามีพรีเซนเตอร์ประกอบรถนะครับพรีเซนเตอร์ประกอบรถอยู่ คิวบิกสีฟ้านะครับตัวนี้ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทำการ ขัดน้ำยานะครับเคลือบน้ำยาให้นะครับตอนนี้ คิวบิกนะครับตอนนี้ประกอบเช็คเครื่อง diagnostic เรียบร้อยแล้วนะครับ รถทุกคันนะครับเราจะทำการเช็คเครื่อง diagnostic นะครับเพื่อ เช็คระบบไฟภายในและระบบตัวเครื่องนะครับเป็นอย่างดีนะครับทำไมถึงจะต้องเข้าศูนย์นะครับเพราะว่าเรามีระบบนี้นะครับในการเช็คนะครับเราจะรู้หมดนะครับว่า รถมีปัญหาอะไรนะครับ พร้อมกับช่างที่ผ่านการอบรมจากยามาฮ่าโดยตรงนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่ออกรถไปนะครับครบระยะการใช้งาน 1,000 โลแรกนะครับ แนะนำให้รีบเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่ร้านเรามีบริการฟรีค่าช่างนะครับฟรีค่าช่างอาจจะเสียแค่ค่าน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรถ automatic นะครับไม่เกิน200 บาทอยู่ที่180ถึง185ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ แต่ฟรีค่าช่างนะครับฟรีค่าช่างวันนี้มาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทำไมถึงจะต้องเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 1 เพื่อรักษาสิทธิ์นะครับตอนนี้ยามาฮ่ามีรับประกัน5 ปี 50,000 โล5 ปี 50,000 โลนะครับรักษาสิทธิ์ ถ้าลูกค้าไม่รักษาสิทธิ์นะครับจะโดนตัดสิทธิ์ในการรับประกันตัวนี้นะครับ โดนตัดสิทธิ์แล้วจะไม่ได้ หมดในการรับประกันทันทีเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาเช็คตามระยะนะครับ จะมีการรับประกันแบตเตอรี่รับประกัน6เดือนนะครับ6เดือนสำหรับแบตเตอรี่
มีลูกค้าถามว่าแกรนด์ฟีลาโน่ดาวน์เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
แกรนด์ฟีลาโน่ดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่ มี0บาท0บาทเลยนะครับ0บาทและ490บาท490นี่คือจบเลยสำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ของเราจะมีทิติกรซัมมิต GE นะครับ490 บาทคือจบเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะดาวกับร้านนะครับแนะนำให้ลูกค้าเตรียมเงินมา 10,000 ประมาณ 15,000 ประมาณ 15,000นะครับสำหรับตัว standard ประมาณ 15,000 ทำไมถึงเป็น 15,000 ทำไมถึงเป็น 15,000นะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึง รถแกรนด์ฟีลาโน่นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด6สี6สีจะแบ่งเป็นตัว standard ตัวธรรมดาด้วยกัน4สีนะครับ4สี ตัว standard จะอยู่ที่ 50,000 เท่าไหร่ 58,000 ประมาณ 58,000 กว่า 58,000 นิดๆ 58,000 นิดๆจะดาวประมาณ 11,000 อยู่ประมาณนี้ 1,500 ถึง 11,000 ลูกค้า วางเงินดาวประมาณนี้นะครับสำหรับดาวค่ารถแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นสำหรับออกที่ร้านนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นก็จะมีค่าทะเบียนพรบประกันรถหาย2ปีประกัน UD อุบัติเหตุใครก็แล้วแต่ที่ขับขี่รถเรานะครับจะคุ้มครองหมดเลยตัวนี้นะครับสิทธิตัวนี้ บวกอีกประมาณ 4,000 นิดๆ 4,000 นิดๆนะครับมันจะมาแพงตรงที่รับประกัน2ปีประกันรถหาย2ปีนะครับ แต่รับประกันว่าออกไปแล้วคุ้มค่ามากครับคุ้มค่ามากอันนี้สำหรับดาวร้านนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่มีงบนะครับงบยังไม่พอนะครับแนะนำเป็นจัดกับไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ490 บาท490 บาทเท่านั้นนะครับ เตรียมอะไรมาบ้าง บัตรประชาชน1บัตรประชาชนของผู้ซื้อและผู้ค้ำ พาผู้ค้ำมาด้วยนะครับพาผู้ค้ำมาด้วย แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีประวัติติดเครดิต เครดิตบูโร จะออกง่ายนะครับจะออกง่ายแต่ถ้าเกิดมีติดเครดิตบูโรเก็บเงินนิดนึงนะครับ เก็บเงินนิดนึงแนะนำให้ดาวกับร้าน ดาวกับร้านนะครับแต่เป็นดาวปกติ เราจะไม่ค่อยเช็คเครดิตบูโรแต่ถ้าเกิดดาวต่ำเราจะมีการเช็คเครดิตบูโรเหมือนกัน วันนี้นะครับมีท่านใดสอบถามนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำนะครับวันนี้ สำหรับท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดวันนี้เลยเดี๋ยวผู้จัดการเราอนุมัติวันนี้ เข้ามาออกรถวันนี้นะครับออกรถวันนี้นะครับแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้ส่วนลดอันนี้ไม่ส่วนลด 1,500 บาท
ผู้จัดการเปลี่ยนให้จากเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาประมาณ400 300-400 แต่ผู้จัดการเราให้ส่วนลดเท่าไหร่นะ
1,500 บาท
1,500 บาทมาออกรถวันนี้นะครับ ให้ส่วนลด 1,500 บาทรุ่นไหนบ้างครับพี่ปา
คิวบิก
สำหรับคิวบิก สำหรับคิวบิกนะครับ วันนี้มาออกคิวบิกวันนี้นะครับให้ส่วนลด 1,500 บาทกันเลยนะครับ 1,500 บาท แต่อีก2รุ่นนะครับ2รุ่นเราแถมจักรยานจริงๆ2รุ่นนะครับจะเป็น ฟีโน่และฟีโกนะครับฟีโน่และฟีโกนะครับแถมฟรีจักรยานกันไปเลยวันนี้นะครับวันนี้ วันนี้นะครับวันนี้อันนั้นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับที่เห็นอยู่บ่อยๆนะครับบนโปสเตอร์นะครับ พรีเซนเตอร์นะครับ ท่านใดสอบถามข้อมูลนะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านชัชวาลยานยนต์นะครับเรายินดีให้บริการ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเข้ามาดูรถกันก่อนได้ครับเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับให้ลูกค้าอย่างแน่นอน วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู ส่งรถให้ลูกค้า รวมถึงการแนะนำนะครับ เราไปดูการส่งรถนะครับวันนี้วันหยุดวันดีนะครับเหมาะแก่การออกรถ หลายรุ่นหลายยี่ห้อของยามาฮ่าแบรนด์นี้แบรนด์นี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปรับรถเลยนะครับ
ไ
เอาไปแจกไป
หน
เอา ไปสองคนนั่นแหละไปสองสาวนั่นแหละ
ถ่ายรูปรับรถนะครับ
ไม่เอาอะไรมันตกใจกันเองนะ ไม่ก่อนนะคะ
ไปด้วยนะคะ
รอยครับ
ค่ะ
การใส่การใช้งาน
ไม่ไม่การใช้
สอบถามได้หมดเลยนะคะ
นี่จะมีถ่านอยู่ข้างใน ถ้าเราไม่ค่อยได้กด
ขออนุญาตนะลูก
อ่า
ป้าขอนั่งหน่อย
ถ่าน เดี๋ยว โอ้
แบตมันหมด
เอาถ่านให้ก้อนนึง ไม่ได้กดเลยนะ ถ่านรถ อันนี้ถ้าถ่านหมดก็มาเปลี่ยนถ่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีเสียงแล้วก็มีไฟขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมา
อ๋อ โอเค
ส่วนตัวนี้จะเป็นแจสำรอง
ค่ะ
เราก็จะรู้ก็ต่อเมื่อว่ามันหมดแล้ว
ถ้าเราหากุญแจเราก็กดเนี่ย
ไม่ถ้าแบตมันหมดอ่ะ
ถ้ามันหมดมันก็ไม่มีสัญญาณอะไรขึ้นเหมือนอย่างนี้แหละ
ไม่มีอะไรแต่ว่าก็คือไขได้อย่างเดียว
ใช่
พักแล้ว
ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็ไว้ปิดรูกุญแจ
มี
ตัวนี้เนาะ
เปรี้ยว
จะปิดขึ้นแล้วก็กดไอ้ปุ่มเมื่อกี้ตรงรีโมทกดค้างไว้มันจะเด้งลงมา
อ๋อมันเด้งเองเลย
ใช่ หรือจะใช้ด้านตรงท้ายมันก็ได้
จะ ปิดเอา
เดี๋ยวเรากุญแจก่อน
ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ส่วนยางจะไม่มียางในถ้าตัวนี้ จะเหมือนกันรถยนต์เลย
อืม
ของรถยนต์ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
ถ้ามันรั่วมันซึมยังไงก็มาเช็คที่ร้านได้เลย
จ้ะ
อ๋อเวลาเสร็จก็ต้อง
ยกน้ำล้อ
คือถ้า
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับภายในร้านชัชวาลของเรานะครับสำหรับลูกค้านะครับจะเข้ามาดูรถนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ที่ใดนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ตรงข้ามร้านรองเท้านครดาวครับร้านรองเท้ามือสองนครดาวเยื้องกับธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่นะครับเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะครับ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาฟังโปรโมชั่นนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มากมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ